นะครับมาปิดท้ายในคืนนี้กับน้องดิสกันครับเรื่องของห้องเลขที่305สวัสดีครับน้องดิสอยู่ในสายไหมนะครับเรียบร้อยนะน้องดิสสวัสดีครับ
ครับผม
โอเค น้องดิสมาเล่าเรื่องนี้พี่ป๋องฟังหน่อยไอ้เรื่องที่บอกว่ารุ่นพี่ไปเจอมาที่โรงแรมที่ชลบุรีเมื่อ2เดือนเนี่ยไอ้ห้องเลขที่305เนี่ยไหนว่ามาซิว่ามันเป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับพี่บ๋อง ที่จริงอ่ะไอสถานที่ตรงเนี้ยที่จริงอ่ะผมต้องเป็นคนไป
อืม
แต่วันนั้นอ่ะผมว่าคือผมรับงานอีกที่หนึ่งไว้แต่ว่าผม
ครับ
cancel กระทันหันก็คือเลยหาดีเจไปแทน
อืม
ก็เลยไปได้รุ่นพี่คนเนี้ยนะครับผมแล้วถามว่า
ครับ
ไอห้องที่ไอโรงแรมที่ทางร้านเขาจองให้อ่ะ
อืม
กับไอห้องที่ว่าโรงแรมเขาเซตไว้ให้อ่ะ
ครับ
คือผมมาเคยไปพักมาแล้วรอบนึง
อ๋อ
นะครับ ซึ่งมันก็เจอแบบ คือมันเจอมาแต่พี่แต่
ครับ
ตอนที่ผมดีลกับดีเจคนนี้ไปว่าพี่ คือโรงแรมนี้นะไปเล่นอยู่ไปเล่น private ที่นี่นะคือ
อืม
ไปเล่น private จังหวัดนี้จังหวัดนี้ แต่ทางเจ้าของอ่ะเขาเซ็ตโรงแรมนี้ไว้ให้ห้องนี้ไว้ให้นะ
ครับ อืม
ทีนี้แกก็ว่าโอเครับเพราะว่าอย่างว่าเฮ้ย การเป็นดีเจเขาแบบ ถ้าเป็นผู้ภาษาดีเจเป็นภาษาดีเจพี่เขาถือช้อนรออยู่แล้วอ่ะ
อืม ครับ
เขาถือช้อนรอแบบใคร cancel ใครอะไรแบบโอเครับก็เลยเขาบอกโอเคได้ก็ไปก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวพี่ไปแทนแต่ว่าก่อนที่แกบอกจะรับตรงเนี้ยผมเลยว่าพี่แต่ห้องเนี้ยพี่ระวังไว้ดีๆนะ
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยบอกแกไปอย่างเงี้ยว่าพี่ไอ้ห้องเนี้ยระวังไว้ดีๆนะ
ครับ อืม
มันเจอแน่นอนอ่ะผมเลยพูดอย่างเงี้ยมันเจอแน่นอนแต่ด้วยลักษณะนิสัยของรุ่นพี่ผมคนเนี้ย
ครับ เออ ครับ
ไม่กลัวพี่
อ๋อคือเขาไม่กลัวต่อให้บอกขู่ไงเขาก็ไม่สนใจ
ครับ ใช่ใช่คือผมเตือนไปแล้วเขาก็ไม่กลัวบอกเชื่อดิมาเถอะ
อืม ครับ
คุณบอกแกก็บอกพูด ในภาษาพี่น้องไม่ขออนุญาตนะครับแกก็บอกว่ามาเถอะ
อืมๆ ครับ
กูไปนอนที่ไหนที่ไหนมาเห็นเขาบอกว่าเฮี้ยนๆอะไรอ่ะกูก็ไม่เคยเจอ
เออ เออๆ
กูก็ไม่เคยเจอแบบโอ้ไอ้ที่ที่มึงบอกแค่นี้กูไม่ซีเรียสหรอกเพราะยังไงวะกูไปทำงานกูเมากลับมากูก็หลับแล้ว
เออ เออๆครับ
กูไม่เจอหรอก เอาโอเคโอเคพี่มันจะไปโอเคไปก็ระวังระวังหน่อย
อืม
มันก็มีอะไรพี่จนเหมือนได้ว่าแกไปเล่นเสร็จปุ๊บ นี่แกกลับมาพี่
อืม
แกกลับมาตอนเช้าแกโทรหาผม แกก็เลยโทรหาผม ผมก็เลยรับซึ่งตอนนั้นถามว่าผมตื่นแล้วก็ยังไม่ตื่นแกโทรมาเช้าตรู่เลยพี่ 6:30อ่ะ
อืม
6:30แกโทรมาหาผม ผมก็ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ใครครับนั่นหรอแกก็บอกกูเองนิด แล้วผมก็ว่าอ้าว พี่ไม่นอนเหรอ
อืม
ได้กลับห้องเนี่ย แกเลยบอกว่า กลับแล้ว
อืม
แต่กูอยู่ไม่ได้
เออ
ครับผมแกบอกกลับแล้วแต่กูอยู่ไม่ได้คือตอนนี้กูขับรถกลับกรุงเทพแล้ว
เออ
ครับผม ทีนี้ผมก็เลยถามว่ามันเป็นยังไงพี่เจออะไรมันเป็นยังไงเนี่ยลองเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับผม
เออ
แกก็เลยบอกว่า ตอนแกไปถึงอ่ะ แกไปถึงอยู่ที่โรงแรมนั้นอ่ะ
อืม
ตอน สามทุ่มครึ่ง ซึ่งแกไปก่อนเวลาที่แกจะขึ้นเล่นคือแกเล่น ตี 1:30ใช่ไหมพี่
อืม
ครับผมแต่แกเหมือนว่าแกแคนงานจากร้านแรกเพื่อจะไป
ครับ
private โดยตรงแกก็เลยไปก่อน
อืม อืม
ด้วยความคิดที่แกบอกว่า ได้ไปก่อนไปถึงแล้วไปเห็นร้านเห็นสภาพร้านไป sound check ก็จะได้กลับไปพักผ่อนแล้วก็จะได้ไปลุยต่อเลย
อืม
ครับ แกไปแกบอกว่าตอนแกไปแต่พอแกเข้าไปในโรงแรมนะพี่ ทันทีที่แบบ แกเดินขึ้นไปแล้วไปถึงหน้าห้องนะพี่ไอห้องที่แกอยู่อ่ะคือมันตรงกับบันไดพอดีเลยขึ้นบันไดไปคือเจอห้องเลยพี่
อืม ครับ เออๆๆ
ครับผมพอขึ้นบันไดไปขึ้นไปบันไดไปปุ๊บมันเจอห้องพอดีเลยครับพี่305เจอห้องปุ๊บ แกก็ไม่ได้เอะใจพี่ก็เออพอดีแหละ เวลาเมาเดินขึ้นมาก็
อืมๆ
เจอห้องตัวเองเดินเข้าไปเลย
ครับ
เนี่ยแกคิดอย่างนี้พี่
อืม
พอแกเปิดเข้าไปพี่ เปิดเข้าไปพี่ห้องอ่ะมันเหมือนแบบ มันไม่เคยเปิดให้บริการ ที่เราพอเปิดเข้าไปมันเหมือนลมแกบอกว่าเปิดเข้าไปด้วยเนี่ยลมมันตีหน้าแกแล้วแบบมันมีกลิ่นอับอะไรกลิ่นอับตีเข้าจมูกแกพี่
อืม ครับ อืมๆ เออ
ครับผมด้วยความที่ผมบอกแกไม่กลัว ด้วยความที่แกไม่กลัวแล้วว่าคงไม่มีอะไรหรอก
อืม
นะครับผมอ่ะแกก็เลยแบบ ถือของถือสัมภาระเครื่องพวกแม็กพวกเครื่องดีเจแกเอาไปไว้ในห้องนะพี่
เออๆครับ
แล้วแกก็เลยนอนพักรอเวลาพี่ช่วงที่แกนอนอ่ะคือมันก็ไม่มีอะไรพี่ผมนะพี่ตอนที่พี่นอนหัวค่ำมันมีอะไรไหม
อืม
มันไม่มีแต่เหมือนว่ามันจะมีมันจะเหมือนว่ามีก็มีเหมือนจะไม่มีก็ไม่มีแบบ
อืม อืม
ในความรู้สึกแกบอกว่า เหมือนมันได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรอยู่ในห้องนี่แหละพี่
อา ครับ
ครับนั่นที่แกบอกผมอย่างนี้อ่ะผมก็ว่าแล้วมันยังไงต่อแกบอกมันไม่มีอะไรแกก็พอตื่นได้เวลาปุ๊บเนี่ยแกก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำ
อืม
แต่งตัวนะพี่ แล้วก็ไปทำงาน
อืม
คือไปเปิด private
ครับ
ไปเปิดเสร็จแกเสร็จตอนตี 3เสร็จตี 3เมาแอกลับมาเลยพี่
อืม
เมาแอกลับมานะแกเดินเข้ามานะพี่แกเดินมาแกเดินขึ้นห้อง เดินเตะขึ้นห้องมาแกเปิดประตูห้องปุ๊บพี่
อืม ครับ
แกทิ้งตัวลงนอนเลย
เออ
แกนอนไปได้สักพักพี่แกบอกว่า ตอนนั้นถามว่าเมาไหมเมาแต่เมามีสติ
เออ ครับ
แกมีสตินะพี่ แกนอนลงที่แกทิ้งตัวลงนอนปุ๊บ ผ่านไปไม่ถึง5 นาทีพี่
อืม
แกแบบว่า กำลังจะหลับ
ครับ
สักพักแกต้องสะดุ้งตื่นพี่
อืม
แกต้องสะดุ้งขึ้นมาเพราะมันมีเสียงเสียงหนึ่งอะพี่มันดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า
ครับ เออ
ครับผมคือตู้เสื้อผ้าเนี่ยคือห้องมันจะมีตู้เสื้อผ้าเอาแบบมันคือโรงแรมมันจะมีตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้เก็บเสื้อใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วตู้เสื้อผ้ามันอยู่ปลายเท้าปลายเตียง
อืม
แกได้ยินเสียงตึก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  ออกมาจากตู้เสื้อผ้านะพี่
เออๆ
นะครับผมทีนี้แกพยายามจะแบบจะลุกขึ้นไปดูว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรวะ
อืม
มันดังออกมาจากในตู้แล้วเสียงมันตึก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 แต่แกลุกไม่ได้พี่
ครับ
ครับจังหวะนั้นกูลุกแกบอกว่ากูลุกไม่ได้จะเหมือนว่ากูโดนอำก็ไม่เชิงหรืออะไรนี่แหละก็บอกแกพูดมาอย่างนี้นะพี่
อืม
ลุกไม่ได้ สิ่งที่แกทำได้คือแกก็นั่งต้องนั่งนอนฟังเสียงอยู่แล้วพี่ว่าเสียงมันตึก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 แล้วเสียงมันก็ดังมาจากในตู้เสื้อผ้าแหละพี่ตึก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 อยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม เออๆ
แล้วทีนี้มันผ่านไปสักแป๊บนึงพี่
อืม
ตู้ มันค่อยๆเปิดออกพี่
ครับ
ไอ้ตู้เสื้อผ้ามันค่อยเปิดออก
เออๆ
พี่บอกนึกดูนะพี่
อืม
ประตูเปิดออกมาปุ๊บ แล้วมันมีมืออะพี่
อืม
ค่อยๆยื่นออกมาจากในตู้ครับ
ครับ
ยื่นออกมาจากในตู้นะพี่ค่อยๆดันผลักประตูตู้ออกมา
อืม
ซึ่งรุ่นพี่ผมคนนี้ก็ยืนคือต้องนอนดูอยู่อย่างนั้นนะครับ คือก็นอนอยู่ถามตอนนั้นแกบอกว่าผมก็เลยถามว่าพี่ไอตอนที่พี่เห็นตรงนั้นอะช็อตมันเป็นยังพี่รู้สึกยังไง
เออ เออ
แกบอกว่ามึง ถ้ากูฉี่แตกตรงบนที่นอนได้อะกูฉี่ไปแล้วนะ
อืม ครับ
แต่แกบอกว่า หาว่าคือแกบอกว่าตอนกูอะเป็นคนไม่กลัวอยู่แล้ว
เออ
เป็นคนไม่กลัวแต่พอมาเจอในสถานที่คือมันไม่เคยเจอ
ครับ
ไม่เจอก็เลยไม่กลัวแต่พอมาเจออย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าตอนนั้นอะ
เออ
เฮ้ยจากคนไม่กลัวกูกลัวขึ้นมาเลย
อืม
ก็แกกลัวจริงๆพี่แกกลัวแบบอยู่ดีประตูมันไอประตูตู้มันเปิดแล้วมันมี
อ๋อ
มือแบบแห้งๆรีบๆเลยพี่ผลักประตูมา
ครับ อืมๆ
สักพักหนึ่งพี่ พอตู้มันเปิดปั๊บออกสุดใช่ไหมพี่ประตูตู้เปิดออกปั๊บสุดแล้ว
อืม
มันก็นิ่งไปสักแป๊บนึง
อืม
ครับพี่แกหลุดออกจากภวังค์
ครับ
ครับผมแกหลุดออกจากภวังค์พี่แต่ด้วยความว่าแกอยากรู้
อืม
กลัวก็กลัว จากคนไม่กลัวกลายเป็นคนกลัว แต่ว่าอยากรู้พี่
อืม
แกเลยพยุงตัวแกขึ้นนะพี่
ครับ
พยุงตัวแกขึ้นแล้วก็ดันตัวเองไปปลายเตียง
อืม
พอกำลังจะดันไปปลายเตียงขนาดพี่ แกกำลังจะชะโงกหน้าไปไงพี่
อืม
อยู่ดีๆพี่ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกมาจากในตู้อะพี่
วิ่งออกมาเลยเหรอ
ใช่พี่พุ่งออกมาจากในตู้มันไม่ใช่วิ่งหรอกพี่มันพุ่งออกมาจากในตู้อะ
โอ้โฮ ครับ อืมๆๆ
ปุ๊บ มายืนอยู่หน้าแก
ครับ
ยืนหันข้างให้แกสักพักหันหน้ากลับมา
อืม
หันหน้ากลับมาปุ๊บกระโดดคล่อมแกไปเลย
โอ้ครับ
ครับผมพอกระโดดคล่อมแกไปเลยแกบอกว่ากูโดนอำไปเลย
เออ
กูโดนอำไปเลย ผมบอกพี่แล้วยังไงผมก็เลยว่าเออโดนอำแล้วยังไงต่อพี่ มันอำกูได้แป๊บนึง
เออ
แล้วเหมือนว่าแกจะหลุด
ครับ
แกก็เลยพอแกหลุดปุ๊บเนี่ยแกก็มานั่ง อะไรวะ แต่ในหัวตอนนั้นแกคิดว่า
อืม
เมา กูเมาแหละ
อืมๆๆครับ
กูเมาแน่นอน ภาพลวงตาตาฝาดไม่ใช่เรื่องจริงหรอกกูเมากูฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นกูฝันกูเมาไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
อืม อืม เออ
แกก็วะไม่มีอะไรเพราะว่าพอหลังจากที่แกหลุดจากภวังค์อ่ะไอ้ตู้เสื้อผ้ามันก็ปิดอยู่เหมือนเดิมอ่ะพี่
อืมๆๆครับ
ครับผมมันก็ปิดอยู่มันก็ไม่มีอะไรอย่างที่แกก็ว่าเออกูเมาแหละแม่งตาฝาดไม่มีอะไรหรอก
อืม
มีอะไรกลับขึ้นไปนอนต่อพี่ พอแกกลับขึ้นไปนอนต่อพี่ผ่านไปได้แป๊บเดียวพี่แป๊บ
อืม
เดียวนะครับ อาการเดิมพี่
ครับ
คราวนี้แกนอนหันหน้าหันข้างพี่แต่แกหันหน้าไปทางประตูนะครับ
อืม
แกหันหน้าไปทางประตูพอแกนอนปุ๊บ แกได้ยินเสียง ผู้หญิงครับผม
อืม
เสียงผู้หญิงอะ ทำเพลงเป็นเหมือนเพลงกล่อมเด็กอะพี่
อื มๆๆ
ครับผม คือเสียงมันดังอยู่ในห้องนะแต่สิ่งที่แกจับใจความได้คือแน่นอนล่ะ เสียงก็อยู่ข้างหลังแก
อืม
ครับผม เสียงก็อยู่ข้างหลังแก ซึ่ง จังหวะนั้นแกว่า กูใจดีสู้เสือเลย
อืม
จะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้มันรู้ว่ากูกลัว
อืม
นะฮะจะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้มันรู้ว่ากูกลัวกูเลยใจดีสู้เสือ ค่อยๆหันพี่ค่อยๆพลิกตัวตัวเองอ่ะจากที่หันหน้ามาตัวนะพี่
อืม
ค่อยๆพลิกตัวตัวเองกลับมานี่พลิกตัวตัวเองกลับมากลับมากลับมาปุ๊บพี่จ๊ะเอ๋เลยครับพอแกหันกลับมาแกจ๊ะเอ๋เลยพี่
อืม อืม ครับ
มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะพี่นอนอยู่ข้างหลังแก
เออ
แล้วหันหน้ามาทางแกแต่พอแก
โอ้โฮ
หันกลับมาคือจ๊ะเอ๋หน้าพอดีเลยพี่
ครับ เออๆๆๆ
แล้วปากก็แล้วเสียงคำเพลงก็เสียงคำเพลงอยู่นะครับ
เออ
พักหนึ่งอะพี่ พอแกเห็นอย่างนั้นปุ๊บ แกลุกเลยพี่
อืม
แกลุกเลยนะพอแกลุกนั่งปุ๊บผู้หญิงคนนั้นลุกตาม
ครับ อืม
ผู้หญิงคนนั้นลุกตาม จังหวะที่แกลุกพอผู้หญิงคนนั้นลุกตามปุ๊บ แกมองตามผู้หญิงคนนั้นพี่ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆลุกออกจากเตียง
เออ
ลุกออกจากเตียงนะพี่ ลุกออกจากเตียงปุ๊บ เดินไปตรงตู้เสื้อผ้า
ครับ
แล้วแกบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเปิดตู้ค่อยๆเปิดตู้เสื้อผ้าออก
อืม
แล้วก็หันมาหาแก
ครับ
พรุ่งนี้ทำบุญให้ด้วยนะ
เออ
ไปแล้ว
เออ
แล้วก็หายแล้วก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ปิดตู้เสื้อผ้าดังปั๊บ
อืม
แล้วแกก็นั่งอะไรวะ
เออ
ซึ่งแกนั่งอะไรวะแกก็เลยแบบ แกก็ว่าตอนนั้นกูก็ยังใจดีสู้เสืออยู่นะดิ
อืม
กูเลยเดินไปตู้เสื้อผ้า ไปเปิด แกค่อยๆเปิดออกพี่ แกค่อยๆเปิดออกนะครับผม
อืม
เปิดออกปุ๊บ ตู้เสื้อผ้ามันไม่มีอะไรพี่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
ทีนี้พอมันไม่มีอะไรแกปิดประตูแกปิดตู้ แกเลยเข้ามานอนต่อ
อืม
พอมานอนต่อ แกบอกว่าช่วงนั้นก็ประมาณตีสี่กว่าพี่ ตีสี่กว่าครับ
อืม
แล้วมันก็ได้ยินเสียงแบบเสียงเคาะประตูไอ้เคาะตู้ทั้งคืนเลยพี่ปึ้งบึ้งปึ้งเคาะแกะปักปักปักอะไรเงี้ย
อืมๆ ครับ เออ
จนแกบอกว่า โอเคกูไม่นอนก็ได้กูกลับก็ได้
อืม ครับ
ครับกูไม่นอนก็ได้กูกลับก็ได้แกเก็บของให้แกเดินออกมาแล้วว่าเดี๋ยวกูทำบุญให้จบ
เออ เออครับ
ครับผมซึ่งพอแกกลับมาแกก็เลยโทรหาผม
อืม
แกบอก ผมก็เลยบอกแกว่า พี่ไปรอบนี้ทำไมพี่โดนเบากว่าคนอื่นจังวะ
ทำไมอะ
คืออย่างนี้พี่มันมีช่วงหนึ่งผมไปกับ MC คนหนึ่งไปกับพี่ดีโรสนะครับ
เออ ครับ
ไปกับดีโรสไปกับ MC คนหนึ่ง
อือ
ทีนี้ผมได้ห้องนี้แหละพี่ ได้ห้องนี้เลยครับ
เออ
305เดินขึ้นไปปุ๊บเจอห้องปั๊บ
ครับ อืม
ผมกับ MC เนี่ย ตอนไปอ่ะคือผมไม่ได้รู้สึกอะไรพี่มันไม่มีอะไร
อืมๆๆ
แต่พอผมไปทำงานกลับมา
ครับ
ผมมาเมา ผมกลับมาที่ห้องนะพี่ผมนอนอยู่ห้องคนเดียว ผมนอนอยู่ที่ห้องคนเดียวนะพี่
อืม
ทีนี้ ผมอะกลับมานอนปุ๊บ มันมีเสียงเคาะประตูห้องผม
เออ
ในห้องที่ผมนอนนะพี่ ปังปังปังผมก็เลยนึกว่าอ๋อสงสัย ไอ้รุ่นพี่ผมว่าไอ้ MC คนนี้กลับมาแล้ว
อื ม
ผมก็เลยไปเปิดประตู
ครับ
มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งพี่
อืออืม
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาบอกพี่ขอนอนด้วยได้ไหม
อืม
กลับบ้านไม่ได้
ครับหน้าตายังไงรูปร่างยังไงแต่งตัวยังไง
เป็นพี่ ก็เป็นผู้หญิงแบบเป็นวัยรุ่นทั่วไปอะพี่เป็นผู้หญิงเที่ยวกลางคืนนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปอะพี่
ครับ
พี่ขอนอนด้วยไหมหนูออกมาจากร้านที่พี่เพิ่งออกมาเมื่อกี้
อืม เออ
เพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยที่พี่ไปเปิดเพลงมาเนี่ยนะผมจะเข้าบ้านไม่ได้
อืม
ขอนอนด้วยได้ไหม
ครับ
พี่พูดหยาบๆเลยเอาแล้วตรงๆเลยนะพี่ในความคิดผู้ชาย
อืม อืม
ลูกค้าตามมายังไงก็ เรียบร้อยแน่นอน
ครับ อืม
ผมก็โอเคครับได้ครับรุ่นพี่เรายังไม่กลับไปรุ่นพี่ก็ไปกับผู้หญิงไปกับสาวที่ร้านนะโอเคยังไม่กลับแล้วผมก็โอเคเข้ามาเลยครับ
อืม ครับ
เนี่ยพี่นอนได้
อืม
ผมก็เลยให้น้องเข้ามา
ครับ
ปิดประตูปุ๊บ แต่ในหัวตอนนั้นคือแบบ มันจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแบบ 100% นะพี่
อืมครับ
แล้วผมก็ลงมานอนทิ้งตัวลงนอนด้วยความที่ผมเมา นอนนะพี่ พอผมนอนไปได้สักพักหนึ่ง พี่ว่านอนหลับไม่สนิทแต่ผู้หญิงคนเนี้ยค่อยๆลุกพี่
อืม ครับ
คือเตียงมันเป็นเตียงนะมันก็จะยุบๆใช่ไหมครับเวลา
อืม
คนลุกเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยค่อยๆลุก
อืม
ผมก็เลยว่าเอ๊ะ จะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อืม
หรือจะไปหรือเปล่าก็เลยค่อยๆเอียงตัวหันไปมองพี่
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ค่อยๆลุกแต่ผมไม่ได้ให้เสียงนะพี่
อืม
ค่อยๆลุกขึ้น ลุกขึ้นพี่ แต่สิ่งที่มันแปลกไปกว่านั้นคือพี่ ร่างกายเขาอะ ของผู้หญิงคนเนี้ย
อืม อืม
ร่างกายเขาหันไปปกติใช่ไหมพี่
ครับ
แต่หัวเขาหันมาทางผม
อืม
ครับผม
อืม
หัวเขาหันกลับมาอีกทางนึง
ครับ เออ
ก็คือหมุนได้รอบตัวเลยพี่เอาง่ายๆว่าหันกลับมาอีกทางนึงแล้วเขาก็ค่อยเดินไปพี่เขาก็ค่อยค่อยหันหัวนี่กลับ
ครับ เออ เออ เออ
หันหัวกลับเหมือนเขารู้ว่าผมมาแอบมองเขาอยู่
เออ
เขาก็หันหัวกลับแล้วก็เดินลุกขึ้นเลยพี่แล้วเขาก็เปิดตู้เสื้อผ้าแล้วเขาก็หายเข้าไปในนั้น
เออ
ครับผมพอผมเห็นอย่างนั้นพี่ ผมเลยลุกขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้าเปิดไฟพี่แล้วเปิดตู้เสื้อผ้า
เออ เออ
แล้วผมก็เปิดตู้เสื้อผ้าปั๊บ มันก็ไม่มีอะไรพี่
เออ
พอเปิดตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมต้องมาสะดุ้งเพราะว่ามันมีเสียงเคาะประตูมาอีกรอบนึง
อือ
แล้วคราวนี้เป็นเรื่องพี่ MC ผมกลับมาละ
อา
ผมเลยว่าเฮ้ยพี่ไม่อยู่แล้วกลับเถอะ
อ๋อ
ไม่อยู่แล้วกลับเถอะก็คือเจอนี้แต่ก่อนกลับนี่ก็เลยไปถาม
เออ ครับ
front ข้างล่าง
อืม
ไม่ถามน้อง front ข้างล่างเขาก็ไม่ยอมบอกผมนะพี่
อืม
ผมก็เลยโทร ไปถามกับคนที่ดีลงานผมและคนที่จองโรงแรมนี้ให้ผมอ่ะ
อืมครับ
เขาก็เลยแบบ แกก็เลยสารภาพว่าไอ้ห้องนั้นอ่ะ
อืม
คือ มันมีแบบเป็นเด็กนั่ง drink อะพี่เขาเรียกว่าเด็ก
ครับ
drink อ่ะ
อืมๆ
มากับแขก
ครับ
แต่เหมือนว่า แขกเขาเป็นแบบเหมือนเป็นคนโรคจิตนะพี่
เออ
นะครับใช้ความรุนแรงแล้วแบบ
ครับ
ฆ่าแล้วรู้ไหมว่าฆ่าเอาแล้วเอาศพไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้า
อ
ไอ้ตู้ปืลายเตียงอะ
ม ครับ
ไอ้ตู้ปลายเตียงอะพี่ผมแล้วพี่แล้วเขาฆ่ายังไง
อา
ก็ ไม่รู้ว่าฆ่ายังไงแต่ว่าคอระหักในรอบทิศเลย
โอ้โฮ
ครับผม
อืม
เรื่องสิ่งที่ผมเจอแต่ว่าผมรู้แค่ว่าชื่อโรงแรมเนี้ย
ครับ
ตอนที่เขาดีลงานให้ผมนะพี่
อืมไม่ต้องบอกนะ
ผมรู้แค่ชื่อโรงแรมใช่ครับผมรู้แค่ชื่อโรงแรมครับผม
ไม่ต้องพูดนะ อืม ครับ
ผมรู้แค่ชื่อโรงแรมผมก็เลยว่าเฮ้ย ผมก็เลยบอกพี่พี่ผมไม่ว่างอะผมรับอีกที่หนึ่งไว้
ครับ
ผมก็เลยว่าเออพี่มันอยู่โรงแรมนี้โรงแรมนี้นะแต่ว่าห้องอะผมไม่รู้ว่าไปอยู่ห้องไหน
อืม ครับ
อ่าพอ แกไปแกบอกเออกูได้อยู่ห้องเนี้ยแล้วกูอยู่ไม่ได้นะกูเจออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออพี่แม่งเจอเบาสุดละ
เออ โอ้โฮ ครับ เออเห็นบอกเก่งไม่กลัวด้วยสุดท้ายไม่ได้นอนไม่ได้ค้างเผ่นกลับเลย
ครับผม ครับผมแกบอก เพ่นกลับเลยพี่ไม่ค้างเลยพี่แกบอกไม่กลับมันอยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้นอนเลย
เออ ครับ เออ แต่ของเราไม่ได้มีอะไรกับผีนะ
ไม่ผมไม่มีพี่
ยังไม่ทันมีอะไรนะ
ไม่ทันครับ
เออเขาหายไปในตู้ก่อนนะนะครับ
ใช่พี่คือเขาคืออย่างที่ผมบอกว่าแบบ
อืมครับ
จังหวะนั้นอะถ้าเจอผู้หญิงแบบสวยๆคนหนึ่งอะพี่เข้ามาในหัวคิดไปแล้วพี่ด้วยอาชีพอย่างผมอะ
อืม ครับ เอ่อ อ่า
โดนแน่ๆยังไงมาอย่างเงี้ยยังไงก็แล้ววันไหนแต่แน่ๆ
ครับ อา
แต่แบบ เราก็เมาด้วยอะไรด้วยก็คือนอนอยู่เฉย
ครับ เออนึกว่าเป็นลูกค้ามาจากร้าน
ๆใช่พี่ก็เพราะเขาบอกผมว่าเขาว่าเป็นลูกค้ามาจากร้านเขาว่าตามผมมา
เออ อืมครับ โอ้โฮ
ออกมาจากร้านพี่เมื่อกี้
เออๆๆๆ
แล้วผมว่าโอเคเฮ้ยสวยอ่ะ
เออ
โอเคเข้ามาครับเข้ามานอนได้
ครับ
ผมก็ได้เข้ามา
อืม
นั่นแหละพี่สิ่งที่ผมเจอแต่ผมในตอนที่ผมเดียวผมไม่บอกรุ่นพี่ผมนะ
โอ้โฮ ครับ
ไม่บอกแล้วเออพี่ไปพักในโรงแรมนี้แหละ
เออ เออแต่ต้องบอก
มันบอกว่าเออได้อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้องนี้ผมว่าอ๋ออยู่ห้องนี้เหรอโอเคไม่มีโอเคพี่พักไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
เออ ครับเออแต่ต้องบอกว่าฟังว่าปัจจุบันนี้นะผมว่าโรงแรมสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีตู้เสื้อผ้าแล้วนะอย่างล่าสุดพี่ป๋องไปพักที่นครศรีธรรมราชนะครับเป็นโรงแรมใหม่นะครับเป็นโรงแรมใหม่แล้วก็ดีไซน์มาสวยงามมากห้องพักเนี่ยความรู้สึกนะคือเป็นคนที่ขี้กลัวมากว่าฟังน้องดิจะรู้ว่าพี่ป๋องเป็นคนที่ขี้กลัวในการไปพักโรงแรมต่างจังหวัดมากเพราะยังคงยึดติดกับโรงแรมสมัยเก่าอะที่มันจะมีตู้เสื้อผ้าตู้ใบใหญ่ๆสีน้ำตาลนึกออกเปล่านะครับ
ครับ ครับ ใช่พี่ ใช่
หรือว่าเตียงแบบนี้มีหน้ากระจกเป็นแบบนี้มีอะไรแบบเนี้ยเราก็จะจินตนาการไปเยอะแยะมากมายนะครับกับเรื่องเล่าก็ดีกับบรรยากาศของห้องก็ดีแต่ปัจจุบันเนี้ยจากที่พี่ไปสัมผัสมาหลายๆโรงแรมช่วงหลังที่ไปต่างจังหวัดนะเฮ้ยส่วนมากปัจจุบันนี้โรงแรมไม่ค่อยน่ากลัวนะโรงแรมสมัยใหม่อะเพราะว่าเขาไม่ค่อยดีไซน์ออกแบบมีตู้เสื้อผ้าคุณผู้ฟัง
ครับผม
เหมือนเขาเอาตู้เสื้อผ้าออกไปเลยแต่เขาเปลี่ยนเป็นไม้แขวนนะครับเปลี่ยนเหมือนกับเป็นมีตัวที่เป็นตัวเป็นตัวก้านอะก้านยาวๆอะแล้วก็มี
เป็นราวแขวน
เออเหมือนกับราวแขวนนะว่าฟังแล้วก็มีที่แขวนเสื้อให้เราไว้สัก3-4อันเนาะนะครับฉะนั้นเวลาที่เรานอนน่ะเราจะไม่เห็นอะไรที่มันเป็นตู้อะแต่มันเป็นช่องลึกเข้าไปแล้วก็มีไม้แขวนน่ะนะราวแขวนน่ะแล้วก็มีเนี่ยมีพวกไม้แขวนเสื้อเผื่อให้เราไว้แขวนเสื้อไว้แขวนเก็บเสื้อผ้าเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยบรรยากาศมันก็ไม่น่ากลัวนะก็พี่ไปมาล่าสุดเนี่ยเอาพูดตรงๆอ่ะพี่นอนคนเดียวได้นะเพราะบรรยากาศมันเข้าไปมันดูแบบเป็นงาน loft เป็นงานแบบแล้วก็ไม่รู้สึกถึงความน่ากลัวฟืนไฟบรรยากาศห้องน้ำเตียงที่นอนทุกอย่างมันดูโอเคนะ โอ้หลายๆโรงแรมเป็นแบบนี้นะในยุคนี้ปัจจุบันนี้ถ้าไม่นับโรงแรมเก่านะว่าฟังนะส่วนมากไม่ค่อยมีตู้เสื้อผ้าละ
ครับผม ใช่พี่
ถูกออกแบบมาผมเข้าใจว่าคนที่ออกแบบกับโรงแรมปัจจุบันนี้นะเขาก็คงเข้าใจว่าถ้าไม่มีตู้เสื้อผ้ามันจะดูหลอนๆมันจะดูน่ากลัวเขาก็เลยตัดส่วนนี้ไปแล้วก็ทำเป็นช่องไม่มีฝาปิดนะแล้วก็ทำเป็นราวที่แขวนเสื้อผ้าไว้ให้แค่นั้นเองเออนะครับเพราะถ้าเจอตู้แบบนี้เนี่ยจิตใจมันไม่ปกติสุขแน่ๆมันจะฟุ้งซ่านมันจะคิดมากยิ่งถ้าเป็นตู้เก่าสีน้ำตาลถ้าได้ยินเสียงกอกกอกแกกแกกเสียงรูดไม้แขวนเสื้อในยามวิกาลทั้งที่นอนนอนนอนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยยังไงก็หลอน
ครับผม
ยังไงก็หลอนจริงๆเออห้องน้ำเนี่ยโอ้ผมนึกเลยว่าห้องน้ำสมัยก่อนโรงแรมเก่าๆนะแล้วมันก็จะดูแบบบรรยากาศในห้องน้ำก็จะดูน่ากลัวเข้าไปนั่งก็จะไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นห้องน้ำของโรงแรมรุ่นใหม่เอ้ยไม่น่ากลัวเว้ยนะครับหรือถ้าเป็นพวกตามรีสอร์ทอะ
ครับผม
แต่ถ้าตามรีสอร์ทอะน้องดิสกูฟังมันยังมีความน่ากลัวอยู่กับรีสอร์ทที่แยกออกมาไม่ใช่โรงแรมนะเป็นเหมือน
ครับ ครับผม
เรือนอะหรือมันเป็นเหมือนกับบังกะโลอะส่วนมากมันทำมาจากไม้อันนี้ก็จะน่ากลัวอันนี้ก็จะน่ากลัวอันนี้ก็จะน่ากลัวเออแต่ก็แล้วแต่ดวงคนนะอืม
ครับผม ใช่
ครับเอออ้าวนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะน้องดิสนะ
ครับพี่
โอเคขอบพระคุณมากดิสนะครับดูแลสุขภาพนะครับน้องโอเคครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ ครับเช่นกันครับพี่ครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ